I believe I can fly.
สวัสดีครับท่านผู้ชม หรือ FC ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ วันนี้เสริมทรัพย์จะพามาชม ชมพู่ไถหนาน 3 ที่สวนเกษตรเสริมทรัพย์ ได้ปลูกไว้ประมาณ 1 ปีเศษๆนะครับ วันนี้เราก็มานั่งอยู่ใต้ต้นชมพู่ไถหนาน 3 ซึ่งเป็นชมพู่ที่หวาน แล้วก็มีเนื้อกรอบ เนื้อเขาไม่ติดฝาด เรียกว่าเป็นชมพู่ที่น่ารับประทาน อีกหนึ่งสายพันธุ์ ซึ่งผมปลูก แล้วก็ดู ว่ามันเป็นยังไง ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยผมปลูกชมพู่มาหลายสายพันธุ์ ก็บางต้นก็มีรสฝาด บางสายพันธุ์ก็ เนื้อแน่นเกินไป แต่ชมพู่ไถหนาน 3 เป็นชมพู่ที่ ให้น้ำหนักดี แล้วก็ให้ผล 4-5 รุ่น ใน 1 ปีจะออกทยอย ปีนี้ก็เข้าเดือน จะสิ้นเดือนเมษายนก็ยังมีชมพู่ที่ ให้รับประทาน ก็คือเขา ติดผลเรื่อยๆ ออกดอกมาเรื่อยๆ เราก็ห่อครั้งละ 20 หรือ 30 ห่ออย่างที่ผม กำลังถ่ายทำคลิปให้ท่านชมหรือ FC ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ก็มีพันไม้ใหม่ๆ ซึ่ง พัฒนา สายพันธุ์หรือว่าเรา นำมาขยายพันธุ์ แล้วก็ทดลองปลูกแล้วก็ได้ผล เป็นที่น่าพึงพอใจว่ารสชาติเขา เนื้อเขาแน่นนี่ครับ อยู่ใกล้ๆผมนี่ครับ ก็คือเขาให้น้ำหนักดี นี่ครับ เดี๋ยวเราเด็ดมาสักหนึ่งลูก นี่ครับ ชมพู่ไถหนาน 3 ผิวเขาจะเงา นี่ครับ แล้วก็เนื้อแข็งมาก เนื้อเรียกว่าเนื้อเขา ไม่เละ แล้วก็เวลาทานแล้วเนื้อกรอบ เดี๋ยวเราลอง มาบีบอย่างนี้ครับชมพู่ถ้าเราจะทาน นี่ครับ เดี๋ยวเราทำแบบนี้ครับ สองมือประกบ นี่ครับ นี่เนื้อของเขาเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เนื้อเขาจะออกแน่น แล้วไม่มีเม็ด เป็นชมพู่ ที่น่าปลูกอีกหนึ่งสายพันธุ์ เรามาชิม ความกรอบ ความหวาน เรียกว่ามีความกรอบความหวาน ไม่มีรสติดฝาด ก็คือว่าทานแล้วไม่ติดคอ นะครับ เป็นชมพู่อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าจับตามอง เรียกว่า ทานแล้วรสชาติมัน มีความกรอบความหวาน วันนี้ ฝนฟ้าก็ตั้งครึ้มทั้งวันเลยครับ ก็ เป็นอากาศที่ ค่อนข้างอบอ้าว บางช่วงก็ มีลมพัดเย็น วันนี้ฝนฟ้าครึ้มมาก เย็นๆก็คงจะตกครับ เกษตรกร ที่เห็นฝนก็ชื่นใจดีใจ เหมือนได้น้ำมารดน้ำต้นไม้ครับ ถ้าฝนตกก็เหมือนถูกหวย2ตัวนะครับ ไม่ต้องวิทน้ำใส่ หรือว่าไม่ต้องปั๊มน้ำใส่สวนใส่นา เป็นชมพู่ที่มีรสชาติ อร่อยอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ สวนเกษตรเสริมทรัพย์ วันนี้ก็พามาชิม ผลไม้อีกหนึ่งสายพันธุ์ ซึ่งเสริมทรัพย์ก็ปลูกพันธุ์ไม้ หลากหลายสายพันธุ์ คือ เราทำสวนเราก็ต้องปรับปรุงสายพันธุ์หรือว่าหาพันธุ์ไม้ใหม่ๆได้มาพัฒนาสวน ซึ่ง คนซื้อ หรือว่าคนทานผลไม้เนี่ยเขาก็ กินผลไม้พันธุ์เก่าๆหรือว่าทานผลไม้พันธุ์เก่าๆแล้วก็ เบื่อ ก็บอกว่าทำไมไม่หาพันธุ์ไม้ใหม่ๆมาปลูกบ้างเสริมทรัพย์ก็ ถึงได้ ข้อคำแนะนำ จากลูกค้าหรือ FC ที่ติดตามช่อง ก็ ฝากคอมเมนต์ ด้านล่างได้ครับว่า เป็นยังไง ชมพู่รสชาติเป็นยังไงแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดก็ไม่อยากชวน FC มาเที่ยวสวนเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราต้อง ปิด หน้ากากหรือว่าป้องกัน ไม่ให้เชื้อโรคเข้า หรือว่าระบาดไปแพร่ทั่ว คือเราต้องช่วยกัน ป้องกัน เสริมทรัพย์ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือน มีคลิปดีๆมีสาระเสริมทรัพย์จะ นำมา เผยแพร่มาทำคลิปให้ท่านได้ชม ขอกราบ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC สวัสดีครับ